สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคน อยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ มีคำถามจากเพื่อนๆใน Facebook มานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิด บริษัทต่างๆก็ให้พนักงานเนี่ยทำงานอยู่ที่บ้านที่เรียกว่า work from home ทีนี้มีบริษัทหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งออฟฟิศ แล้วก็เป็นโรงงานนะครับ ตอนนี้คนที่อยู่ออฟฟิศเนี่ยก็คือมาทำงานอยู่ที่บ้านนะ work from home แต่พนักงานฝ่ายผลิตอะครับมัน work from home ไม่ได้ เพราะว่าเครื่องจักรวัตถุดิบอะไรต่างๆมันอยู่ที่โรงงานหมดเลย ทีนี้ปัญหาก็เกิดว่า พนักงานฝ่ายผลิตนะเริ่มมีเสียงแว่วๆมาว่า เอ๊ะทำไมพนักงานฝ่ายผลิตไม่ได้ทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วพนักงานออฟฟิศทำงานอยู่ที่บ้าน ก็คือไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ก็แค่รู้สึกว่าพนักงานฝ่ายผลิตต้องเสี่ยงกับการเดินทาง การมาทำงาน ซึ่งมีคนอยู่เยอะ เขาเรียกว่ามีความเสี่ยงที่จะอาจจะติดเชื้อโควิด หรืออะไรมากกว่าคนอื่นประมาณนี้นะครับ เสียงพวกนี้ในช่วงวิกฤตเนี่ย คิดว่าต้องฟังนะครับ คือถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ย เสียงพวกนี้อาจจะดังน้อยมาก แต่ถ้าเป็นช่วงวิกฤตแนะนำว่าถ้าเราเป็นผู้บริหารเราต้องฟังทุกเสียง ไม่ว่าเสียงนั้นมันจะเป็นเสียงแค่พนักงานตัวเล็กๆ ไม่ว่าเสียงนั้นมันจะมีเหตุผลหรือเป็นแค่อารมณ์นะ เพราะว่าถ้าเราละเลยเสียงบางเสียงในช่วงที่มันวิกฤตน่ะ มันอาจจะกลายเป็นปัญหาก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยเผื่อว่าจะมีแนวทางหรืออะไรที่ช่วยป้องกันเสียงเล็กๆไม่ให้มาเป็นปัญหาใหญ่ของบริษัทได้นะครับ คือถ้าผมเป็นผู้บริหารเนี่ย ผมคิดว่าคำถามเนี้ยถ้าเป็นช่วงปกติคงตอบได้ไม่ยากหรอก เช่น ก็อยากทำงานที่บ้านใช่ไหม <laughs> ก็เปลี่ยนตำแหน่งดิ จากฝ่ายผลิตก็มาอยู่ออฟฟิศไหม หรืออาจจะบอกว่า เอ้ย ลักษณะงานต่างกันจ่ายเงินไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ คนทำงานโรงงานก็ได้ดูไปแล้วเรื่องค่างาน คนอยู่ทำงานอยู่ที่บ้านก็ดูค่างานไปเรียบร้อยแล้ว มันไม่เหมือนกัน หรือถ้าจ่ายเงินเดือนเท่ากัน ในช่วงปกติผมก็อาจจะพนักงานโรงงานอาจจะมีสวัสดิการบางอย่าง เช่นอาหารรถรับส่ง เงินช่วยเหลือเงินค่าครองชีพ อะไรเงี้ยที่ต้องเดินทางมา แต่ พอมาเป็นช่วงวิกฤตแล้วมันเป็นชั่วคราวคือระยะสั้นๆไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าสภาพการจ้างงานที่ถาวรแบบนี้ตลอด แล้วมันเกิดจากคำสั่งนโยบายกฎหมายของรัฐบาลไม่ได้เกิดจากผู้บริหารเกิดจากเขาเรียกว่าการระบาดของโรคนะมันต้องทำ จะไปยึดหลักการแบบทั่วไปมันคงไม่ได้นะครับ จึงอยากจะขอทำความเข้าใจนะแล้วก็แนะนำแนวทาง ประมาณนี้นะครับ ก็คืออันดับแรกผู้บริหารคงต้อง หยุดฟังเรื่องพวกนี้อย่าเพิ่งผ่านไป แล้วก็ ต้องชี้แจงกับพนักงานทุกคน ว่าด้วยสถานการณ์ 1 2 3 4 5 เป็นแบบนี้จริงๆแล้วบริษัทเราเนี่ย ต้องหยุดทำงานหรือทำงานที่บ้านกันทุกคน แต่ถ้าเราหยุดทำงานหรือทำงานที่บ้านกันทุกคนเนื่องจากเราเป็นโรงงานผลิต เราไม่ได้เป็นออฟฟิศแบบ IT ที่ทำงานที่บ้านได้ตลอดนะครับ เราต้องหยุดหมด ถ้าเป็นแบบนั้นบริษัทจะไม่มีรายได้ และทางเลือกนี้ก็คือบริษัทก็คงต้องหยุดจ่ายค่าจ้างเพราะว่าไม่ได้ทำงาน และมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของบริษัทก็มีหลายบริษัทที่พนักงานหยุดทำงานแล้วก็ไม่จ่ายเงิน พวกเราคิดว่า บริษัทเราควรทำแบบนั้นไหม ทางเลือกที่2ก็คือ เราคงจะต้องมาดูว่ามีงานส่วนไหนบ้างที่ไม่สามารถทำงานมาจากที่บ้านได้ นะ เราคงต้องมาช่วยกันในช่วงวิกฤตนะครับเพราะมิฉะนั้นก็คือเขาเรียกว่าตายหมู่ก็คือหยุดกันทั้งบริษัทแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายพนักงานทุกคนก็อยู่บ้าน no work no pay เอาไหมนะครับ พอมาทำงานบางส่วนก็ต้องมาดูว่าใครบ้างที่สามารถลักษณะงานไหนบ้างที่สามารถทำงานที่บ้านได้ เนี่ยเพื่อลดจำนวนคนที่จะต้องมา รวมกันอยู่ที่โรงงานหรือที่ออฟฟิศนะครับ แต่ ทุกคนก็คงต้องรับผิดชอบงานเหมือนเดิมนะไม่ว่าคุณจะทำงานตำแหน่งไหนคุณจะทำงานที่บ้านหรือที่โรงงานก็คงต้องทำงานเหมือนเดิมไม่ใช่บอกทำงานอยู่บ้านแล้วทำงานแค่ครึ่งวันก็พอมั้ง ไม่ได้ครับต้องรับผิดชอบตลอด อันนี้เพื่อให้คนที่โรงงานเห็นว่าเฮ้ยไอ้พวก work from home เนี่ยไม่ใช่ sleep from home นะไม่ใช่ eating from home นะเฮ้ยเขาก็ทำงานเหมือนเรานี่แหละตั้งแต่เช้าถึงเย็น บริษัทก็อาจจะมีระบบอะไรก็ได้ที่ทำให้ คนเห็นว่าเอ้ยไอ้พวกที่ทำงานที่บ้านทำงานด้วยนะไม่ใช่นอนเล่นอยู่ที่บ้าน ไม่ใช่พวกโรงงานทำงานหนักอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็อาจจะต้องชี้แจงให้ทุกคนเห็นว่าตอนนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นพนักงานผลิตหรือคนที่ทำงานออฟฟิศที่อยู่บ้านน่ะ มีความยากลำบาก เหมือนกันแหละต่างกันแค่คนละเรื่องเท่านั้นเอง เช่นพนักงานผลิตต้องเดินทางมาเสี่ยงกับการติดเชื้อใช่ไหม แต่พวกที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้เสี่ยงกับการติดเชื้อก็จริง แต่เขาไม่สะดวกในการทำงานนะครับ Wi-Fi ของที่บริษัทก็แรงกว่า Wi-Fi ที่บ้านเขาก็จ่ายตังค์เองเนาะ สถานที่ที่ทำงานก็ไม่ได้เอื้อหรอก ไม่ได้จัดทำมาเพื่อทำงานที่บ้าน ก็ต้องหาซอกๆมุมๆที่บ้านที่ต้องมานั่งทำงาน แล้วทำงานที่บ้านก็อาจจะมี ก็เรียกว่า ไม่มีสมาธิมากพอเหมือนทำงานที่บริษัทนะ อาจจะมีเรื่องรบกวน อาจจะมี คนในครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่พร้อมเหมือนที่ทำงาน ก็เพื่อเห็นว่า ไม่ใช่แค่คนฝ่ายผลิตเท่านั้นที่ลำบาก คนที่ทำงานอยู่บ้านเขาก็ลำบากอีกเรื่องนึงเหมือนกัน เขาก็ต้อง ลงทุนลงแรงบางเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวเอามาใช้ก็ได้เนาะ แล้วเขาก็ ยังต้องอะไรนะ ต้องรับผิดชอบงานเหมือนพนักงานเหมือนกัน อันนี้เพื่อให้ทั้งสองฝ่าย เข้าใจความยากลำบากซึ่งกันและกัน ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยโรงงานคิดแต่ว่าตัวเองลำบากอย่างเดียว ไอ้พวกทำงานบ้านที่บ้านน่าจะสบายมั้ง ก็อาจจะต้องทำให้เห็นว่าเอ้ยความยากลำบากของคนทำงานที่บ้านคืออะไรบ้าง อย่างที่บอกว่าอุปกรณ์ไม่พร้อม กระดาษไม่มีอุปกรณ์ โอ้โห มันลำบากกว่า คือบางคนน่ะ เขาอยากมาทำงานที่บริษัทมากกว่า ต่อให้เขาเป็นออฟฟิศนะ เขารู้สึกว่า มีสมาธิมากกว่า มีความพร้อมมากกว่า อะไรก็สะดวกสบายมากกว่า ไม่ต้องใช้อะไรที่เป็นของส่วนตัวนะครับ แล้วอยากคุยอยากถามอะไรก็ง่ายกว่านะครับ พนักงานก็เพื่อให้เห็นว่า เอ้ย คนสองกลุ่มนี้ไม่ใช่ว่ามีใครดีกว่าใคร ใครแย่กว่าใครนะครับ คือทุกคนก็ลำบากเหมือนกันแหละนะครับ แต่ถ้าองค์กรนั้นหรือผู้บริหาร เห็นว่าบริษัทเราก็ พอมีทุนรอน พอมีกำไรสะสม เราก็ไม่ได้เดือดร้อน มากนัก โอกาสนี้ก็อาจจะ ใช้วิกฤตนะ ซื้อใจพนักงานก็ได้เนาะ ลองดูซิว่ากระแสแบบเนี้ย จริงๆแล้วจะเป็นยังไง ผมยกตัวอย่างเช่นประเมินดีๆนะ เพราะบางทีบอกว่า เฮ้ย งั้นจ่ายเงินพิเศษให้กับพวกโรงงานในฐานะที่เขามาเสียสละเพื่อมาทำงานให้กับเรา ลองดูว่าพวกออฟฟิศจะโวยไหมนะครับ อ้าว แล้วตกลงค่าเน็ตของเราล่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้เพื่อบริษัทเนี่ย บริษัทไม่ได้ดูแลเลยเหรอ พนักงานฝ่ายผลิตก็ทำงานปกตินี่ ทำไมต้องไปจ่ายอะไรพิเศษให้กับเขา แต่เราอะทำงานผิดปกตินะเนี่ย อยู่ที่บ้านไม่ใช่ว่าง่ายกว่าที่บริษัทนะ ถ้าเกิดมันเกิดแบบนี้ ก็ประเมินให้ดีว่าต้องกลับมาจ่ายเงินบางอย่างให้กับพนักงานที่เป็นออฟฟิศ work from home อีกไหม พอมีเงินบริษัทจะเสีย2ต่อเลยนะ ผมแนะนำว่าลองคุยเพื่อสร้างเราเรียกว่า ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำให้ทุกคนเข้าใจความยากลำบากของแต่ละคน เพราะบางทีเนี่ย คนโรงงานอาจจะไม่รู้ไงว่าพวกออฟฟิศเนี่ยที่บอกว่า work from home เนี่ย work วันละ8ชั่วโมงจริงเปล่า หรือว่านอนซะ4ทำงานแค่4 หรือบางคนอาจจะไม่ได้ทำงานเลยนะครับ ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยการสื่อสารได้ผมคิดว่าก็จบคงไม่ต้องจ่ายอะไรให้กับใครเนาะ หรือถ้าอยากจะซื้อใจพนักงานพวกนี้ก็ ควรจะจ่ายอะไรก็ได้ที่มันไม่ได้ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเกิดความอิจฉาริษยา ยกตัวอย่างเช่นปกติที่โรงงานไม่มีข้าวกินเนาะ ก็คือซื้อข้าวกันเอง ช่วงนี้วิกฤตบริษัทซื้อข้าวมาเลี้ยงพนักงานผมว่าก็ พวกออฟฟิศที่อยู่บ้านก็คงไม่อิจฉามั้ง บอกเอ้ยหนูอยากกินข้าวฟรีด้วยงั้นก็ไปโรงงานเถอะ <laughs> นะแต่ถ้าจ่ายเงินเมื่อไหร่ผมว่าเรื่องใหญ่เมื่อนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะลองดูว่ามีอะไรที่อำนวยความสะดวกให้กับพวกที่โรงงาน มากกว่าบ้างเช่น มีที่พักใกล้ๆให้เขาไหมนะฮะสำหรับคนบางกลุ่มที่โรงงานพอมีที่พักพิงไหมจะได้ไม่เสี่ยงกับการเดินทางไปมาเพื่อ ป้องกันการติดเชื้อนะครับหรือมีรถถ้าไม่มีรถรับส่งช่วงนี้มีรถรับส่งเป็นพิเศษให้ไหม นะมีค่าอาหารหรือเลี้ยงอาหาร มีสวัสดิการบางอย่างเพื่อเผื่อแผ่ไปถึงครอบครัวเขาไหม เช่น แจกมาสก์หรือหน้ากากให้กับพนักงานรวมถึงครอบครัวไหมเพราะว่าคนที่อยู่ work from home คงไม่ต้องใช้แต่พวกที่เดินทางบางทีตัวเขา ต้องใช้ต้องไปซื้อเองเหรอ หรือลูกเมียเขาที่อยู่ที่บ้านน่ะถ้าบริษัทให้มาเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นอะไรที่ ดูเหมือนจะชดเชยให้หน่อยว่าสามีหรือแฟนไปทำงานมาแต่ก็บริษัทก็แจก เผื่อแผ่ถึงคนในครอบครัวของเขาด้วยนะเป็นห่วงอะไรเงี้ย ส่วนเงินผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นสุดท้ายไม่น่าจ่ายเพราะจ่ายแล้วผมคิดว่าน่าจะจบยากครับจ่ายอะไรที่มันไม่ใช่เงินน่ะน่าจะดีกว่าแต่เป็นของที่เขาตอบโจทย์ชีวิตเขาเขาจำเป็นต้องใช้ให้แล้วรู้สึกว่านะบริษัทดูแลเรา ไม่ได้ทอดทิ้งเราให้เรามาทำงานที่โรงงานนะครับ แล้วก็อาจจะถือโอกาสนี้สร้างความเข้าใจนะระหว่างคนสองกลุ่ม ก็คือคนที่เป็นออฟฟิศกับคนที่ทำงานโรงงานฝ่ายผลิตเช่นอาจจะมีการประชุมร่วมกันบ่อยขึ้นในแต่ละวันเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเห็นภาพซึ่งกันและกันจะได้เข้าใจว่าอ๋อโรงงานลำบากยังไงพวกทำงานที่บ้านเขาก็ลำบากไม่แพ้กับพวกโรงงานนะครับ หรืออาจจะให้พนักงานสองกลุ่มนี้พูดคุยกันนะติดต่องานสื่อสารกันบ้าง หรือถ้าใครเป็น HR อาจจะต้องคิดอะไรนะคิดธีมกิจกรรมขึ้นมาสักนิดหนึ่งว่าเฮ้ยช่วงนี้ เราอยู่ห่างกันแต่ใจเราใกล้เคียงกันนะ อาจจะทำเช่นจับคู่บัดดี้อะไรก็ได้ระหว่างคน work from home กับพวกฝ่ายผลิต เพื่อให้คนที่อยู่ออฟฟิศช่วยดูแลคนที่เป็นบัดดี้ตัวเองที่ฝ่ายผลิตอะไรประมาณนี้นะครับเช่นส่งหน้ากากไปให้ส่งอะไรไปให้อะไรประมาณนี้อันนี้คือลองไปคิดดูว่าทำยังไงถึงจะใช้โอกาสนี้ สร้างความผูกพันหรือสร้างกิจกรรมเพื่อให้คน2กลุ่มนี้ได้เข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนะครับ หรืออาจจะมีทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ทำให้ทุกคนเห็นภาพ ของสองฝั่งตลอดเวลาเสมือนหนึ่งก็เรียกว่าเป็น virtual ก็คือสามารถมองเห็นกันอยู่ในโลกเนี้ยต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่รู้แล้วก็เห็นว่าเพื่อนเราทำงานแค่ไหน อาจจะใช้โอกาสนี้ในการ ส่งคำขอบคุณนะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เช่นบางทีก็อาจจะไปสัมภาษณ์พนักงานผลิตให้กำลังใจพวกออฟฟิศนะหรือสัมภาษณ์คนที่อยู่ที่บ้านแล้วก็นั่งทำงานอยู่ก็ส่งคลิปมาให้กับพวกฝ่ายผลิตได้ดูนะว่า ขอบคุณพวกคุณที่เสียสละเพื่อพวกเราอะไรเงี้ยถ้าไม่มีพวกคุณเราก็คงไม่มีเงินเดือนอยู่จนถึงปัจจุบันอะไรประมาณนี้นะครับ งั้นก็สรุปว่าในเหตุการณ์แบบเนี้ย ถ้าเป็นผู้บริหารเนี่ยอย่าปล่อยให้เสียงเล็กๆเงียบหายไปนะครับเพราะมันจะดังขึ้นมาอีกครั้งแล้วเอาไม่อยู่ละและเป็นโอกาสที่จะดูแลใส่ใจเสียงเล็กๆของพนักงานทุกคนนะ ช่วงนี้เป็นโอกาสซื้อใจพนักงานที่ดีมาก แล้วถ้าผู้บริหารเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารฝั่งออฟฟิศหรือผู้บริหารสูงสุดถ้าเป็นไปได้ ก็กรุณาแวะไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ดูแลพนักงานถึงหน้างานบ้าง อย่าปล่อยให้เขาหลบอยู่กับอะไรนะ ความกลัว ความน้อยใจความเครียด ก็ถ้าผู้บริหารลงไปผมคิดว่าน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีนะผู้บริหารทั้งสองฝั่งแหละครับทั้งฝั่งออฟฟิศฝั่งโรงงานหรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าลองไปสิครับเผื่อจะได้ใจพนักงานมากขึ้นนะบางทีเขาไม่เคยเจอผู้บริหารที่อยู่ฝั่งออฟฟิศเลย เดินลงไปให้กำลังใจผมคิดว่าก็เผลอๆยิ่งใหญ่กว่าการให้เงินและสวัสดิการซะอีกนะครับ โอเคก็เป็นการตอบคำถามไม่แน่ใจว่าพอจะใช้ได้ไหมนะแต่ว่าผมก็ คิดเสมือนหนึ่งว่าถ้าผมเป็นผู้บริหารผมเป็น HR เจอปัญหาแบบนี้ผมน่าจะทำแบบไหนนะครับ ก็ลองนำไปคิดต่อยอดดูนะครับสำหรับองค์กรที่อาจจะเจอปัญหาแบบที่ว่านี้ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับหากมีอะไรที่คิดว่าผมสามารถ ช่วยคิดนะช่วยทำช่วยแนะนำอะไรได้ปัญหาคล้ายๆแบบเนี้ยก็ติดต่อส่งคำถามหรือ สิ่งที่อยากรู้มาผ่านช่องทางต่างๆได้นะครับ ก็คือทั้ง Facebook YouTube แล้วก็เพจเนี่ยชื่อณรงค์วิทย์แสนทองก็เสิร์ชชื่อณรงค์วิทย์แสนทองก็น่าจะเจอแล้วครับ ส่วนใน Podbean นะก็ใช้ช่องว่าวิชาคนครับ ก็ขอบพระคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ